โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam เราห่างหายกันไปนานเลยอะเนาะ กลับมาแล้วครับผม ในครั้งนี้เราจะกลับมาสานต่อตัวของโปรเจกต์เดิมนั่นก็คือตัวของยานรบในจักรวาลกันดั้มนั่นเอง ในครั้งนี้เราจะอยู่กับตัวของยานรบในจักรวาล UC ยานชั้น Trafalgar-class จุดเริ่มต้นของยานลำนี้จะอยู่ในช่วงแรกของสงคราม1ปี นั่นก็คือช่วงประมาณสมรภูมิรูมนั่นเองครับ ตัวของยาน Trafalgar จะเป็นการที่กองทัพสหพันธ์ได้มีการนำยานชั้นมาเจลแลนมาดัดแปลงให้ติดตั้งคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ 2 ตัวเอาไว้ด้านซ้ายและด้านขวาของตัวยาน เพื่อที่จะสามารถบรรทุกเครื่องบินรบเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ ก่อนที่จะมีสงคราม 1 ปีเนี่ยทางของกองทัพสหพันธ์ตอนที่ใช้เครื่องบินรบในการต่อสู้จะเป็นการนำยานขนส่งธรรมดานะครับมาบรรทุกเครื่องบินรบแล้วออกรบในตอนนั้น แล้วยานขนส่งมันไม่ใช่ยานรบไงครับมันก็แค่ขนส่งของก็เท่านั้นเอง มันเอาไว้ใช้ออกรบจริงไม่ได้ มีหน้าที่ในการส่งของแล้วก็ไปใช้ในการรบจริงลำบาก เลยได้มีการสร้าง Trafalgar ขึ้นมา เพื่อใช้ในการขนส่งเครื่องบินรบโดยเฉพาะแล้วสามารถที่จะออกรบได้ด้วย ถึงแม้ว่าอาวุธมันจะเหลือน้อยก็ตาม เพราะว่ามีการดัดแปลงนั่นเองครับ เลยมีการถอดอาวุธดั้งเดิมของมาเจลแลนออกหลายส่วนอยู่เหมือนกัน แล้วก็นำคอนเทนเนอร์ไปติดแทน อาวุธก็เลยเหลือน้อย แต่จุดที่ได้เปรียบก็คือมันสามารถขนส่งเครื่องบินรบได้ไง ตัวของเครื่องบินรบนะครับ มันสามารถที่จะขนส่งเครื่องบินรบได้จำนวนทั้งหมด 60 ลำด้วยกันครับ ซึ่งถือว่าเยอะเอามากๆเลย หลังจากที่มีการสร้าง Mobile Suit ตัวของยานก็มีการดัดแปลงคอนเทนเนอร์ให้สามารถบรรทุก Mobile Suit ไปได้ด้วย ต่อไปเรามาพูดถึงอาวุธประจำยาน Trafalgar กันครับ อย่างที่บอกว่ามันถูกถอดออกจากมาเจลแลนเนี่ยเยอะพอสมควรเลย อย่างแรกก็คือตัวของปืนใหญ่ประจำยาน Twin Mega Particle Gun เดิมทีมาเจลแลนจะมีอยู่ทั้งหมด 7 กระบอก Trafalgar จะเหลือเพียงแค่กระบอกเดียวเท่านั้น ซึ่งติดตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของสะพานเดินเรือ อย่างที่ 2 ปืนกลต่อต้านอากาศยานจำนวนทั้งหมด 14 กระบอกดั้งเดิม เหลือเพียงแค่ 8 กระบอกเท่านั้นครับ อย่างที่ 3 missile ประจำยานมาเจลแลนถูกถอดออกทั้งหมดไม่เหลือเลยแม้แต่ช่องยิงเดียวครับ แต่ถ้าว่ากองทัพสหพันธ์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดได้มีการติดตั้งของใหม่ลงไปแทน ของใหม่อย่างแรกเลยก็คือตัวของเครื่องยิง missile ขนาดใหญ่ชนิดเดียวกันกับยานชั้นเปกัสซัสคลาสติดตั้งไว้ที่ด้านซ้ายและด้านขวาของคอนเทนเนอร์บรรทุกเครื่องบิน อย่างที่ 2 นั่นก็คือเครื่องยิง missile ขนาดเล็ก โดยจะเป็น missile ต่อต้านอากาศยานติดตั้งไว้ที่หัวเรือเลยครับ เครื่องยิง missile ขนาดเล็กจะมีจำนวนทั้งหมด 6 ช่องยิงด้วยกัน หลักๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าอาวุธของยานนั้นเป็นอาวุธเอาไว้ป้องกันตัวซะมากกว่านั่นเอง ในกรณีที่มีศัตรูนั้นบุกเข้ามา อย่างน้อยมันก็ป้องกันตัวได้ไม่ได้เหมือนกับยานขนส่งที่ไม่ได้มีอาวุธอะไรติดตั้งเอาไว้เลย กองทัพสหพันธ์ได้มีการสร้างยาน Trafalgar ขึ้นมาจำนวนทั้งหมดเพียงแค่ 8 ลำเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการสร้างเพิ่มอีกแล้ว เนื่องจากว่าหลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลของ Trafalgar นั้นถูกนำไปพัฒนาต่อให้เกิดเป็นพวกยานชั้นเปกัสซัสคลาสยานจำพวกที่มีการติดตั้งคอนเทนเนอร์เอาไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งไม่ได้เหมือนกับตัวของ Trafalgar ที่มันก็แค่เป็นยานมาเจลแลนดัดแปลงติดตั้งคอนเทนเนอร์เข้าไปแบบง่ายๆแค่นั้นคำเรียกประเภทยาน Trafalgar เนี่ยเรียกได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือยานบรรทุกเครื่องบิน แบบที่ 2 ยานลาดตระเวนสนับสนุน ซึ่งก็มาจากคลาสของมาเจลแลนเอง ที่ยานลำนี้มีการเรียก 2 แบบเนี่ยมันเนื่องมาจากการปรากฏตัวของตัวยานในแต่ละเวอร์ชั่นครับตัวของนักเขียน 2 คนมันไม่ได้คุยกันหรือปรึกษากันนั่นแหละ ก็เลยมีการเรียกรูปแบบของยานนั้นไม่เหมือนกัน การปรากฏตัวครั้งแรกของ Trafalgar นั้นจะมาจากนิยายกันดั้มเรื่องแรกเลยครับซึ่งจะเป็นนิยายที่ถูกตีพิมพ์ในปี 1979 นิยายเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นการนำกันดั้มภาคแรกมาตีความใหม่ให้มีความสมจริงความ real มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นอีกจักรวาลหนึ่งก็ว่าได้นะโดยจักรวาลนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจุดเริ่มต้นก็แตกต่างแล้วครับยกตัวอย่างแรกเลยก็คือพวกอาโมโรกับคนที่อยู่ในยานชั้นเปกาซัสยกเว้นฟราโบเนี่ยเคยฝึกทหารมาก่อนนะครับเคยเป็นรอดอมาก่อนเว้ยไม่ใช่ว่าเป็นพลเรือนแล้วก็เรียบร้อยครับขับหุ่นขึ้นยานกันตัวอย่างที่ 2 ก็เรื่องอายุครับอาโมโรเนี่ยอายุ 15 ปีในต้นฉบับใช่ไหมในตัวของนิยายเนี่ยอายุ 19 ปีนะครับมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าจะไม่ได้แบบว่านิสัยเด็กเหมือนกับใน anime ที่แบบอ้อเออาก็โวยวายเออาก็จะนอยจะงอนโดนตบไปสักทีนึงเรียบร้อย นิยายไม่มีนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยความสูงของ Mobile Suit ในเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 16 เมตร ซึ่งแตกต่างกับในต้นฉบับที่อยู่ที่ 18 เมตรนอกเรื่องไปเยอะและวกกลับมาที่ Trafalgar ครับในตัวของนิยายเนี่ย Trafalgar จะมีการปรากฏตัวทั้งหมด 2 ลำด้วยกัน ซึ่งอยู่กันคนละกองยานครับลำแรกเลยชื่อ Trafalgar ตามปกติจะอยู่กับกองเรือของเลวิลยานลำที่ 2 จะชื่อกาลิบาดีจะอยู่กับกองเรือของคาเลลไทม์ไลน์การปรากฏตัวของยานยังตรงกับตัวเวอร์ชั่นต้นฉบับอยู่นะครับก็คือช่วงเหตุการณ์สมรภูมิรูมซึ่งก็คือตัวของเรวิลเนี่ยเรียบร้อยแตกทั้งกองยานมึงรอดมาได้มีความเป็นไปได้สูงที่ Trafalgar ทั้งสองลำนี้จะแตกตั้งแต่ในตอนนั้นต่อไปจะเป็นการปรากฏตัวของยาน Trafalgar ลำที่ 3 อยู่ในหนังสือ MSV ตอน The S Pilot Tale ของปี 1983 ลำที่ 3 มีชื่อว่า Triumph มีการปรากฏตัวในปี UC 0079 ช่วงเหตุการณ์ Battle Solomon และป้อมอัลบาคูเป็นยานประจำการของนักบิน Mobile Suit ที่ชื่อว่าเทนเน็ตโอ้ยไอหมอนี่นี่เรียกได้ว่า ex-pilot ของกองทัพสหพันธ์ดีๆนี่เองครับซึ่งในช่วงสงคราม 1 ปีเนี่ยพี่แกเล่นเก็บ Mobile Suit ฝั่งศัตรูไป 149 เครื่องพร้อมกับยานรบอีก 3 ลำครับสถิติสูงที่สุดในการ kill ศัตรูของกองทัพสหพันธ์ซึ่งบอกว่าสูงที่สุดก็คือมันสูงกว่าอาโมโรอีกนะครับอาโมโรมันเก็บ kill ไปเท่าไหร่ก็ไปนับเองแล้วกัน จากสถิติที่มันสูงกว่าอามูโร่เนี่ยจนในเรื่องเนี่ยมีคนสงสัยว่าไอ้หมอนี่มันเป็น new type หรือเปล่าวะเปล่าครับพี่แกเป็นคนธรรมดานี่แหละมันเก่งเฉยๆเว้ยในช่วงสงครามเนี่ยแกเริ่มเก็บ kill ตั้งแต่ก่อนมี Mobile Suit ซะอีกนะครับคือขับเครื่องบินรบนี่แหละขับเครื่องบินรบเอาเฮ้ยมี Mobile Suit มาขับจิมจิมนี่ก็พัฒนาไปเรื่อยเลยตั้งแต่จิมธรรมดาเปลี่ยนเป็นจิม sniper จากจิม sniper กลายเป็นจิม commander รุ่นที่ดีกว่าคือถ้ามีกันดั้มให้ขับคงขับกันดั้มไปนานแล้วแหละเล่นเก็บ kill ไม่แบ่งกันเลยก็พี่แกอยู่ในยานทาฟาก้าลำที่ 3 นะครับต่อไปจะเป็นทาฟาก้าลำที่ 4 ปรากฏตัวในนิยาย Blazing Shadow ปี 2013 ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ปี UC 0079 ช่วงที่ซีออนใช้แก๊สพิษถล่มโคโลนีไซโฟครับซึ่งยานทาฟาก้าลำที่ 4 เนี่ยก็อยู่ที่ไซโฟนี่แหละได้ช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในโคโลนีนั้นออกมาครับแต่ว่าหน่วยนี้เนี่ยกลับถูกทอดทิ้งทั้งสหพันธ์ซีออนแล้วก็โคโลนีไซต์ต่างๆครับเนื่องจากว่ามีข่าวลือว่าซีออนเนี่ยมันไม่ได้ใช้แก๊สพิษว่ามันอาจจะเป็นไวรัสก็ได้เลยทำให้ไม่มีใครต้อนรับพวกเขาเลยไปสหพันธ์สหพันธ์ก็ไม่ต้อนรับเดี๋ยวไวรัสมันจะแพร่ไม่ได้ทำให้พวกเขาต้องออกจากกองทัพสหพันธ์ไปโดยปริยายแล้วผันตัวเองกลายเป็นโจรสลัดครับทาฟาก้าลำที่ 4 ก็ถูกเปลี่ยนชื่อไปด้วยโดยใช้ชื่อว่าพุนเดอร์พอจบสงคราม 1 ปีผ่านไปจนถึงปี UC 0085 ตัวของกลุ่มโจรสลัดกลุ่มนี้ก็ได้มีการก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นกลุ่มทหารรับจ้างครับตั้งบริษัททหารรับจ้างของตัวเองนั่นก็คือมาเรียชิลแล้วตัวของยานก็ถูกเปลี่ยนชื่อไปอีกทีหนึ่งจากพุนเดอร์กลายเป็นดีเฟนเดอร์ต่อไปลำที่ 5 ปรากฏตัวในมังงะแบนเดล่าของปี 2020 เรื่องนี้จะไม่ได้มีการพูดว่าทาฟาก้าลำที่ 5 ชื่อว่าอะไรก็จะเรียกมันว่าทาฟาก้าตามปกติเลยครับโดยเหตุการณ์นั้นจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงใกล้จบสงคราม 1 ปีแล้วเหตุการณ์ก่อนที่จะถึงตัวของป้อมอบคูซึ่งตัวของกองทัพสหพันธ์เนี่ยวางแผนที่จะส่งยานลำนี้ขึ้นอวกาศครับเพื่อไปสนับสนุนในการต่อสู้ที่ป้อมอบคูยานได้ไปจอดเทียบท่าอยู่ที่ฐานแคนาดาบนดวงจันทร์แล้วฐานแคนาดาก็โดนซีออนถล่มครับเรียบร้อยยานลำนี้แตกคาป้อมทั้งหมดนี้คือยานทาฟาก้า 5 ลำที่มีการปรากฏตัวขึ้นมาตามตัวของเนื้อเรื่องนะครับจาก 8 ลำโผล่มาแล้ว 5 ลำอีก 3 ลำไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนมันมีเวอร์ชั่นเกมด้วยนะครับทาฟาก้าเนี่ยมีการปรากฏตัวในเกมกิเลนด้วยแต่ว่าอีเกมกิเลนเนี่ยมันมีการแบ่ง route ฉากจบแยกจักรวาลเยอะแล้วในตัวของเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกว่าทาฟาก้าที่มีการปรากฏตัวนั้นเป็นลำที่ 6 7 หรือ 8 ไม่ได้มีการพูดถึงเลยมันอาจจะเป็น 1-5 ก็ได้ใช่จุดนี้ลืมพูดถึงไปเลยคำเรียกของตัวยานนะครับในเวอร์ชั่นนิยายเนี่ยโอเคตัวของยานถูกเรียกว่ายานบรรทุกเครื่องบินอยู่แต่ว่าในเวอร์ชั่น MSV เนี่ยตัวของยานนั้นจะถูกเรียกว่ายานลาดตระเวนสนับสนุนครับโอเคก็ถือว่าจบลงแล้วนะครับกับตัวของยานชั้นทาฟาก้าในครั้งนี้ anime HIME ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสวัสดีครับผม
But still my heart won't stop. Why is that, I wonder? This silence, this distance, I just wanna be closer to you.